สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับมะเหมี่ยวดอกถูก มาพร้อมกับรถนะคะ มีรถไม่มีคำว่าจนนะคะสำหรับสองคันนี้นะคะ เอามาให้ทั้งสองยี่ห้อเลยทั้ง Isuzu อ่ะ Isuzu แล้วก็ Revo <laughs> นะ Isuzu กับ Revo นะคะ ปีไอ Revo เนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาเบามาก ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าใครอยากได้ soft อีกนะคะ ก็เอาเป็น Isuzu ไป ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะ ตู้สูงเท่ากัน สองเมตรสิบ ก่อนอื่นเรามาบอกที่ตั้งกันก่อนนะคะ กฤษฎากู๊ดคาร์ตั้งอยู่ที่กรุงเทพนะนะคะ ตั้งอยู่ที่กรุงเทพ เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะคะ ลูกค้าที่เพิ่งกดเข้ามา โอ้โห คนดู เจ็ดท่านแล้วนะคะ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวรีก่อน แชร์นะคะ ฝากขอคนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งแชร์ให้มะเหมี่ยวนิดนึงนะคะ เอารถสวยๆมาให้ดูนะคะ อ่า เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะคะ คนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งแชร์เท่านั้นนะคะ เพราะว่ารถสวยจริง รถพวกนี้เอาไปทำมาหากิน ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร ไม่มีอาชีพ ไม่มีสลิป มะเหมี่ยวดอกถูกจัดให้ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะ ลูกค้าก็ทยอยทยอยกันเข้ามาแล้วนะจ๊ะ อืม อยากสอบถามเพิ่มเติมตรงไหน ก็ทิ้งเบอร์ไว้ได้เลยนะคะ โอ้โห สวยมากเลย สองคันนี้นะคะ อ่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปบอกเส้นทางของกฤษฎากู๊ดคาร์กันก่อนของเราตั้งอยู่เส้นกาญจนาภิเษกกทมกรุงเทพมหานครนั่นเอง ถ้าลูกค้ามาจากบางบัวทองตรงขึ้นมาเรื่อยๆ จะเห็นซ้ายมือเป็นเดอะมอลล์บางแค ข้ามสะพานหน้าเดอะมอลล์บางแคที่จะมุ่งหน้าไปทางพระรามสอง พอลงสะพานหน้าเดอะมอลล์บางแคให้เบี่ยงออกคู่ขนาน เห็นเกือกม้าแรกกลับรถ พอกลับรถเกือกม้าแรกเห็นโชว์รูมเราอยู่ตรงนี้เลยกฤษฎากู๊ดคาร์ใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วถ้าสมมุติมาจากพระรามสองตรงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าเส้นกาญจนาภิเษกจะเห็นศาลเจ้าพ่อเสือองค์พระสีทองใหญ่ๆ แล้วก็เลาะมาเรื่อยๆจะเห็นโชว์รูมเราอยู่ในนี้ประมาณ ห้าหกร้อยคันจอดอยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นรถตู้กระบะเก๋งเชฟแต่งซิ่งก็มีนะคะ เอ็ม จี กระบะก็มีแคปอะไรมีหมดอีโก้คาร์มีหมดนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ เอารถหลากหลายมาให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ นึกถึงรถสวย นึกถึงรถถูก คิดถึงเรากฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ดอกเบี้ยถูกด้วยนะคะที่สำคัญนะคะอ่ะ ลูกค้าอยากสอบถามเพิ่มเติมส่วนตัวหรือว่าทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง มะเหมี่ยวดอกถูกนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่า คนดูเข้ามาเยอะยัง ฝากอ่านคอมเมนต์ด้วยนะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ คนดีจะรักตลอดไป สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แล้วก็คุณ คุณอายทักทายนะคะ แล้วก็คุณปุ้ยทักทายนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายแล้ว สวัสดีแล้ว กดคนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งแชร์ หรือว่าแชร์ไป กระจายกระจายไปหน่อย รถทำมาหากินพวกนี้จะได้เห็นไปถึงลูกค้านะคะ เพราะรถคันนี้ไม่ได้ขับพวกโฉบฉวยนะคะ เป็นรถทำมาหากินทั้งนั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนละหนึ่งไลค์กดคนละหนึ่งแชร์อ่ะ สิบสามคนดูแล้ว เหลืออีกนิดเดียว อาจารย์สนอง สวัสดีจ้า น้องมะเหมี่ยว สวัสดีค่ะ ขอหนึ่งแชร์นะคะ อาจารย์จ๋า <laughs> คนละหนึ่งแชร์นะคะ โอ้โห วันนี้ร้อน เนอะ ตากล้องเนอะ วันคุณวันอนะชัยนะ แชร์ให้แล้วค่ะพี่มะเหมี่ยวดอกจุดจุดจุดดอกอะไรอ่ะ เอาให้มันไม่ต้องมีจุดจุดจุดได้ปะให้ชิดกันไปเลยดอกถูกอย่างเงี้ย ถ้าจุดจุดจุดนี่นะ <laughs> อ่ะนะคะ มา นั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูคัน Isuzu ก่อนดีกว่าตากล้องเนอะอ่ะ มาตัวนี้นะคะจะเป็นโฉมหน้าของเขาจะเป็นโฉมหน้าใหม่ minor change เรียบร้อยกระจังหน้ากระจังหน้าสีขาวเลยนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถทำให้ดู match กันนะคะ สีขาวนะคะ โลโก้ของเขาจะเป็น Isuzu หน้าเดิมคานเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไฟทุกอย่างเดิมการันตีรถไม่มีชนไม่มีคว่ำอ่าคันนี้เลยนะคะ สวยงามมากจริงๆ แล้วที่สำคัญราคาไม่แรง ราคา soft soft มาก soft มากสุดๆนะคะ แค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ผ่อนต่อเดือนแค่ เจ็ดพัน เจ็ดพัน เท่านั้น มะเหมี่ยวคิดจากฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว แต่ถ้าคุณอยากอาจจะ ผ่อนถูก คุณก็เพิ่มดาวแค่นั้น แต่เบื้องต้นผ่อน เจ็ดพัน ถือว่าถูกมากนะ และใช้เงินออกรถศูนย์บาท ดอกเบี้ยเจอมะเหมี่ยวดอกถูกให้ไปเลย สองจุดเจ็ดเก้า สุดๆนะคะอ่ะตัวนี้มาเลยเครื่องใหม่แล้วด้วย หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก เน้นย้ำนะคะ Isuzu หัวเดี่ยวนะคะ ได้ตู้ไปด้วย ตู้ cargo box ทำมาก็ประมาณ เจ็ดหมื่น แล้วนะคะ ไฟทุกดวงนะอยู่ครบนะคะ สูง สองเมตรสิบ ตำรวจไม่จับ ตู้สูง สองเมตรสิบ ถ้าเลยโดนจับแน่นอน ไล่มาเรื่อยๆนะคะอ่ะมาดูตัว แม็กของเขานะคะ ตัวนี้แม็กขอบเท่าไหร่เนี่ย แม็กขอบสิบห้านะคะ เอ้ย เออ แม็กขอบสิบห้านี่ แม็กขอบสิบห้า ดอกยางยังโผล่มาอยู่เลยยังลึก สามารถใช้งานได้ยี่ห้อกู๊ดเยียเลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้ไล่มาเรื่อยๆ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ อันนี้จะเป็นยี่ห้อเขาสปาร์คไฟกระพริบด้านนี้ มือจับนะคะ ตัวนี้จะเป็นมือจับสีดำนะคะ อ่ะ มือจับสีดำไล่มาเรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็นตู้ cargo box นะคะ ตู้สวยมาก ไม่มีริ้วรอยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ความสูงนะคะสองเมตรสิบนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว อ่า Isuzu All New เลยนะคะ หนึ่งจุดเก้า ได้เครื่องใหม่แล้วนะคะ
เมื่อกี้ปัดยุงเลย
ตัวนี้ กันชนท้ายมีให้ด้วยนะคะ จะกันชนท้ายจะเป็นตัวตีนเป็ดนะเนี่ย กันลื่นได้ทำเป็นบันไดได้นะคะ ตัวนี้ที่สำคัญตัวนี้จะเป็นโครเมียม คุณสามารถใส่ของไว้แล้วล็อกได้ไม่ต้องยกขึ้นยกลง พอตกตอนเย็นไม่มีงานวิ่งแล้ว ยกของขึ้นไปเลยตอนเช้า
ยุงแม่งมาเกาะแบบ
เปิดงานมาปุ๊บแปดโมงคุณขับออกได้เลยนะคะ
ตรงริ้วสองข้าง
ล็อกของไว้ได้เลยนี่ ภายในของเขาก็จะปูพื้นตีนเป็ด สำหรับลูกค้าที่อยากได้ราคาซอฟต์ๆแนะนำเป็นคันนี้ เพราะราคาถูกมากปีใหม่ นะคะ คันนี้คุณได้ยี่ห้อ Isuzu ไปด้วย แล้วก็ตู้สูงสองเมตรสิบนะคะ ที่สำคัญมีที่ล็อกของสแตนเลสอย่างดีนะคะ ตัวตัวนี้นะคะ ตู้เอาไปเลยพื้นเรียบ cargo box สูงสองเมตรสิบนะคะ พื้นเรียบเรียบร้อย ตู้ทุกอย่างไม่มีรั่ว
ตอนนี้ตั้งแต่ประกาศแล้วไม่อยาก
พื้นเนี่ยเป็นพื้นสแตนเลสของอ่าตีนเป็ด
ไม่มันยังไม่ได้ล้าง
ทนทานมากนะคะอ่า
คุณก็ไปแล้วมัน
แนะนำเลยนะคะสำหรับย้ำอีกรอบหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัว All New นะคะ ตัวใหม่เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนต่อเดือนแค่ เจ็ดพัน เจ็ดพัน คิดจากฟรีดาวน์ไม่ใช่ใช้เงินออกรถนะคะเนี่ยไฟติด ติดหมดทุกดวง อ่ะ เดี๋ยวเรา พาไปดูด้านในกัน โอ้ย อบมากจริงๆเลยวันนี้นะคะ อ่ะ มา สตาร์ทได้เลยจ้า อ่า โอ้โห เสียงเพลงดัง ดังดิ เดี๋ยวรีบเพลงก่อน อ่า ปิดไปเลย อ๋อ แอร์ให้ตากล้องหน่อย ตากล้องร้อน แต่วันนี้อบมากเลยเนอะ ฝนตกมากเมื่อเช้า บ้านใครฝนตกบ้างคะเมื่อเช้า ตอนนี้ก็น่าจะตกอีกนะคะ ว่าฟ้ามามืดมาก อ่ะ เดี๋ยว ขอดู
เมน
มีคนดูไหม ตากล้องจ๋า มีเมนปะ มีใครคอมเมนต์เข้ามาไหม
มีใครคอมเมนต์ไหมพี่โอ๊ต
มองไม่เห็นอะ ไม่รู้ทำไม
ยังไม่มี
ยังไม่มีนะ อ่ะ งั้นเดี๋ยว เราจากคุณตีวิทย์ คุณชาวกรนะคะ ดาวเท่าไหร่ คันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียว ให้คุณลูกค้าไปฟรีดาวไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ซื้อรถกับมะเหมี่ยวดอกถูกบอกเลยว่าได้คุ้มมาก หนึ่งได้ดอกถูกดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า คุณลูกค้าทราบอยู่แล้วว่า สองจุดเจ็ดเก้า ไม่มี แต่มะเหมี่ยวมาเจอมะเหมี่ยวดอกถูกให้อยู่แล้ว กระบะหัวเดี่ยว กระบะแคบ ตู้ป้ายฟ้ารถป้ายเขียวไม่ได้แน่นอน แต่เจอมะเหมี่ยวดอกถูกทำได้ไงทำได้จ้ะ ทำให้ลูกค้าหลายท่านแล้ว แต่ต้องโทรหามะเหมี่ยวดอกถูกเท่านั้นนะคะ เพราะมะเหมี่ยวจะคัดทุกธนาคารจะเอาดอกเบี้ยถูกที่สุด ให้คุณลูกค้าได้ผลประโยชน์ ให้คุณลูกค้าอันไหนได้ ได้ดอกดีของแถมดีให้หมดค่ะ ทุ่มให้หมดเลยนะคะอ่ะย้ำอีกรอบหนึ่งคันนี้สิ่งที่คุณจะได้ไปปี สองพันสิบหก รถปีใหม่มาก แล้วก็เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยจะเป็นเครื่องใหม่ เครื่องใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ รถใหม่มากนะคะสำหรับคันนี้นะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถ ศูนย์ บาท ผ่อน เจ็ดพัน ออกรถ ศูนย์ บาท ผ่อน เจ็ดพัน คือไม่ต้องใช้เงินดาว ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีเดือนกุมภาโทรเข้ามา ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลหน้า ตอนนี้เราก็มาไล่ดูนะคะ คอนโซลมีรอยมีอะไรไหม ไม่มีเลยจ้ะนะคะ คอนโซลไม่มีริ้วรอยนะคะ นี่คอนโซลทุกอย่างเรียบหมด รถไม่เคยชน ไม่เคยคว่ำ แอร์แบ็ก เอ บี เอส มีหมดนะคะ มีเพื่อความปลอดภัยเราส่งของเราต้องเน้นแอร์แบ็กเพราะบางคันไม่มีแอร์แบ็กที่สำคัญรถไฟฟ้าด้วยนี่ กระจกไฟฟ้านะคะ เพราะบางคันคุณไปซื้อรถ แจ้งเลยว่าเจอมือหมุน เพราะว่าเราส่งของเราต้องเจอผ่านด่านตลอดนะคะ ต้องมีเจอจุดตรวจแน่นอนไม่ใช่ตำรวจนะคะ เวลาเราไปส่งของจากโรงงานหรือบริษัทเราต้องหมุนตลอดหมุนตลอดทุกครั้งไม่ได้หนึ่งเสียเวลาสองเมื่อยล้าสามมันทำให้หงุดหงิด เพราะฉะนั้นใกล้จะถึงด่านแล้วค่ะ กดไปเลยค่ะ ป้อมยาม คือปุ๊บปุ๊บเสร็จเรียบร้อยมึนได้ไวได้ไม่อารมณ์เสียนะคะ อ่านะคะ เรามาดูเบาะกันอีกทีหนึ่ง เบาะตัวนี้นะคะ จะเป็นเบาะเดิมเลยจากป้ายแดงนะคะ ไม่ได้มาหุ้มใหม่ ไม่ได้มาทำอะไรใหม่เด้งดึงเด้งดึงนะคะ เกียร์หกเกียร์เรียบร้อยแล้วจ้ะคันนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า หก เกียร์เรียบร้อยนะคะ รถสวยงามมากจริงๆนะคะ คุณลูกค้าขา อ่ะนะงั้นเดี๋ยวเราพาไปดูอีกคันหนึ่งสำหรับคันนี้เป็น Isuzu ลูกค้าท่านใดอยากได้ราคาที่มัน soft ๆหน่อยแนะนำคันนี้ เพราะว่าคุณได้ปีเนี่ยเป็นปี สองพันสิบหก ได้ตู้ cargo box เครื่องตัวใหม่ Isuzu เครื่อง พันหกร้อย เพราะตอนนี้ Isuzu ตัวใหม่ก็เป็นเออเครื่อง พันเก้าร้อย เครื่อง พันเก้าร้อย ได้ตู้ไปด้วย สองเมตรสิบนะคะ ต้องรีบโทรเข้ามา เพราะถ้าช้าบอกเลยว่าอด ที่มะเหมี่ยวไร้นะไปทุกคันนะคะ และที่สำคัญ Isuzu ราคาถูกมาก ไปเช็คได้เลยที่อื่นตั้งกัน สี่ห้า สี่สี่ สี่สอง สามแปดเก้า เอาไปเลยค่ะ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งนะคะ อ่ะ คันนี้จะเป็น Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ ปี ยี่สิบ นะคะ คันนี้ ตู้คันนี้จะเป็นตู้สแตนเลสที่ไม่เคยใช้แม้แต่ครั้งเดียว ตู้ใหม่สแตนเลสไม่เคยใช้แม้แต่ครั้งเดียวนะคะ ตู้สูง สองเมตรสิบ คุณได้คันนี้ไปปี ยี่สิบ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนต่อเดือนแค่ แปดพัน นะคะ คิดจากฟรีดาวน์คันนี้คุณเอาไปคุ้มมากเลย เพราะว่าปี ยี่สิบ นะคะ หลังคาก็ไม่เคยใช้ให้ไปด้วย ราคาก็ถูกมาก สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ปี ยี่สิบ นะ เอาไปวิ่งได้วิ่งหลายๆปีด้วยนะคะอ่ะคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ไมเนอร์เชนเรียบร้อยก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นปัจจุบันนะคะอ่านะคะ สวยงามมากจริงๆเลยนะคะสำหรับคันนี้คานหน้าเดิมกันจังทุกอย่างหน้าเดิมหมดนะคะ แทบจะไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยนะคะคันนี้อ่ะไล่มาเรื่อยๆนะคะ ยางของเขาแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ยี่ห้อยางกู๊ดเยียร์นะคะอ่ะไล่มาเรื่อยๆก็จะเป็นโลโก้ของเขาไฮลักซ์นะคะ กระจกมองข้างมือจับนะคะ แต่คันนี้แบบโอ้โหใหม่มากนะอ่ะไล่มาไล่มาเรื่อยๆนะคะ คันนี้จะเป็นอีกคันหนึ่งที่อยากแนะนำอ่ะเดี๋ยวเปิดหลังให้ดู คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่อยากแนะนำนี่ อันนี้สีนะเวลาขับ จะได้เห็นว่าเป็นรถกระบะมีตู้ อ่ะ ดู ใหม่มากจ้ะแม่ <laughs> ใหม่มากจ้านะคะ ใหม่มากจ้ะพ่อ คุณพ่อท่านไหนอยากได้มาเอาไปเลยนะคะ ได้ปี ยี่สิบ เลยนะคะ ทุกอาชีพสามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้ไม่ว่าคุณจะไม่มีสลิปนะคะ ไม่ว่าคุณจะเขาเรียกว่าอะไรรับจ้างทั่วไป เพียงแค่โทรมาหามะเหมี่ยวดอกถูกจัดให้ได้ค่ะ มีรถกระบะตัวนี้ไว้ไม่มีจนแน่นอนค่ะนะคะ มีรถคันพวกนี้ไว้กระบะทำมาหากินได้เงินอย่างเดียวนะคะอ่ะนะคะคันนี้ด้านท้ายจะเป็นไฟเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะคะ การันตีนะคะ การันตีรถไม่มีโดน ถ้ามะเหมี่ยวมาไรเนี่ยทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าไม่รถไม่มีโดนแน่นอนนะคะอ่าสวยงามนะคะ อย่าลืมนะ คุณลูกค้าที่ดูไลฟ์ตอนนี้นะคะ เห็นไลฟ์ปุ๊บอย่าเพิ่งมองผ่านต้องรีบโทรมาหรือว่ารีบทิ้งเบอร์ไว้ เพราะว่าพวกรถพวกนี้เชิงพาณิชย์ทำมาหากินมาเร็วไปเร็วมากไป เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนิดนึงอ่าสำหรับคันนี้โตโยต้า Toyota Revo จ้าอ่ะเหยียบขาขาสั้นขาสั้นเอาใหม่ขาขามันสั้น เออ เอ้ย เย็น โอ้โห วันนี้บอกเลยว่าโคตรร้อนอะแบบขอบตานี่มีแต่เหงื่ออบมากนะคะ อบมาก อ่ะเอ้ยเย็นชื่นใจ มีคอมเมนต์ไหมอะหรือว่าวันนี้ยังเช้าอยู่ อ่าหุยแต่ลูกค้าก็ดูเยอะนะ ลูกค้าดูเยอะมาก อ่ะ มาแล้วจ้า คอมเมนต์นะคะ พี่อะไรคะเนี่ย ชาลีเหรอ ปะ แชร์ให้แล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ครูวรัญญา คันนี้ตู้สูงเท่าไหร่คะ คันนี้นะคะ Revo สองจุดสี่ ตู้สูง สองเมตรสิบ เป็นตู้สแตนเลสค่ะ คุณวรัญญาตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง แจ้งไปแล้ว เดี๋ยวแจ้งอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ซื้อกับมะเหมี่ยวดอกถูกวันนี้นะคะ ได้ไปเลยดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า แถมซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีเดือนกุมภา วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ด ปีหกสี่นะคะ ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีเดือนกุมภานะคะ โอ้โห ว้าวไหมจ๊ะ ตากล้องบอกว้าว ตากล้องตอนนี้สนใจรถพวกนี้แล้วนี่ ใช่ป่ะ เห็นบอกอยู่ <laughs> นะคะ
น่าสนใจ
เพราะว่าไร เพราะว่าตากล้องเขาก็เห็นนะคะ ว่าพวกนี้ได้เงินจริงนะ ได้เงินจริงๆ คือเขาก็มีแพลนเหมือนกัน
วิ่งรถ ได้เงินกว่างานประจำ
เออ <laughs> เขามีแพลนเหมือนกันว่าจะออกรถพวกนี้แล้วจะออกฟรีดาวน์แล้วไปจ้างคนขับ เขาก็นั่งกินเงินเดือนอยู่ในออฟฟิศนะคะ เพราะว่าพวกนี้จ้างขับก็อยู่ที่ประมาณ อ่ะ เต็มที่หมื่นหนึ่งหมื่นสองนะ แต่เราได้เดือนหนึ่งประมาณห้าหกหมื่นนะ จ้างคนขับ work กว่าเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเอาไปเป็นอีกอาชีพหนึ่งอาชีพเสริม เหมือนรถมันเลี้ยงตัวมันเอง และหาให้เรามีรายได้เพิ่มด้วยนะคะ แนะนำเลย คนทำอย่างนี้กันเยอะมาก มนุษย์เงินเดือนเนี่ยตอนนี้คือ คือไม่มีแบบค่าคอม ไม่มีอะไรพวกนี้ แนะนำและที่สำคัญลงทุนโดยที่ไม่ต้องใช้เงิน ลงทุนโดยไม่ต้องแบบมีทุนไปทำมาหากิน คือแค่มาออกรถเตรียมบัตรประชาชนทะเบียนบ้านใบรับรองเงินเดือน แล้วก็ statement แค่นั้นเองสี่อย่าง คุณก็มาออกรถได้แล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลย และของโชว์รูมเรารถเราการันตีให้แน่นอนว่าไม่มีชนไม่มีคว่ำ มะเหมี่ยวไร้จนพนักงานของเราเกือบทุกคนเนี่ยสองสามคนและที่ซื้อรถกับกฤษดาเป็นพนักงานกฤษดาเหมือนกัน และซื้อรถที่กฤษดาไปเหมือนกัน แล้วไปจ้างคนขับ ตอนนี้ก็ไปวิ่งเคอรี่ก็เป็นรถกฤษดาเหมือนกันเขาก็จ้างไปเขาก็นั่งทำงานอยู่เนี่ยแหละแผนกไอที
เอาเอาบิลลาดมาเทิร์นนะ
<laughs> เอามิลาดมา turn เหรอ เอ้ยได้ ผ่อนเท่าไหร่ละผ่อนอีกเจ็ดปีไม่ใช่เหรอ
ได้หมดแล้ว ได้หมดแล้ว
มิลาดขาวผ่อนอีกเจ็ดปีไม่ใช่เหรอ
จะเอามา turn รถรถไอ้นี่ไปขับแล้ว
<laughs> อ่านะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะที่อยากแนะนำเพราะว่าตอนนี้ฝ่ายไอทีของเราก็มีสองคนนะที่ซื้อรถจากเราไปนะคะ เป็นกระบะหัวเดี่ยวแล้วไปจ้างคนขับ เพราะเห็นมะเหมี่ยวไร้เนี่ยค่ะ ก็เอ้ยเกิดนึกเอ๊ะกูแบบไอเดียขึ้นมานะคะเอ้ยยกตัวอย่างนินทาอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย เพราะตากล้องน้องตูนเนี่ยหัวเราะอยู่นั่นแหละ <laughs> นะอ่ะนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ คุณซื้อวันนี้กับมะเหมี่ยวนะคะ ขับฟรีไปเลยหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ขับฟรีไปเลยหนึ่งร้อยยี่สิบวัน โดยที่ดอกเบี้ยไม่ได้เดิน ไม่ได้เดินไม่ได้เก็บอะไรเลย ให้ขับฟรีไป เก็บเงินไว้เป็นต้นต้นทุนชีวิตเก็บไว้ ไม่ต้องผ่อนรถประมาณสามเดือนนะคะ คุณก็ใช้ไปฟรีๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะต้องรีบโทรเข้ามาเพราะว่ามีไม่เยอะค่ะใกล้หมดแล้วแล้วตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเอาเงินเดือน หนึ่งหมื่น หมื่นสอง คุณโทรเข้ามาได้เลยไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยฉันจะซื้อได้ไหมไม่ต้องกังวลนะคะมีรถพวกนี้ไม่พาจนแน่นอนยังไงก็รวยนะคะเพราะตอนนี้โอ้โห ธุรกิจตัวนี้บอกเลยว่านำนำโด่งนะคะอ่ะมานะคะสำหรับ วันนี้นะคะเราก็หารถ ทำมาหากินมาให้เสนอคุณลูกค้านะคะเอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะให้คุณลูกค้านะคะ อืมสองคันเลยเนาะอ่ะ สำหรับคันนี้จะเป็นตัว Isuzu นะคะ Isuzu ปี สองพันสิบหก นะคะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เป็นเครื่องใหม่เรียบร้อย หนึ่งจุดเก้า สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนแค่ เจ็ดพัน ตู้คาร์บ็อกสูง สองเมตรสิบ เอาไปเลยผ่อน เจ็ดพัน ฟรีดาวน์สำหรับคันนี้จะเป็น Toyota Revo ปี ยี่สิบ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปเลยหลังคาใหม่ ใหม่มาก สองเมตรสิบ เหมือนกันให้คุณลูกค้าเลือกและได้ปี ยี่สิบ ด้วยนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน นะคะผ่อนห่างกันนิดหน่อยแต่แล้วแต่คุณลูกค้าเลือกที่คิดคำนวณออกมานี่คือฟรีดาวน์นะคะและที่สำคัญนะคะโปรดีๆมีมาไม่บ่อย มีไม่บ่อยนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า กระบะคุณลูกค้ารู้อยู่แล้วว่าให้ไม่ได้กระบะ แคบหัวเดียวหรือว่าพวกรถตู้ให้ไม่ได้แต่มาเจอมะเหมี่ยวดอกถูกนะคะไปเชื่อมสัมพันธ์กับธนาคารไว้นะคะให้คุณลูกค้าได้ สองจุดเจ็ดเก้า แน่นอนเพียงแค่โทรหามะเหมี่ยว ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้า ซื้อวันนี้อย่าลืมย้ำอีกรอบหนึ่งขับฟรีหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะคะขับฟรีหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะคะรถสองคันนี้ขับดีไม่มีจนแน่นอนนะคะอ่ะอย่าลืมโทรเข้ามาหามะเหมี่ยวนะคะนั้นวันนี้ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ